งวดหน้านะครับ หนึ่งกุมภาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด
ซื้ออะไรก็ได้นะคะ ให้มีแปดนะคะท่านผู้ชม
เอา แปดเด้อ ก็ แปดนะครับแปดแล้วก็น่าจะเน้นไปเราผมขอเลขอาจารย์บอลมาหนึ่งตัวงวดเมื่อกี้ผมขอเจ็ดจากอาจารย์บอลผมก็เลยให้เจ็ดเก้ามาอาจารย์บอลบอกว่าเก้าผมก็เลยถามว่าชัวร์นะชัวร์ก็เลยเอาเป็นแปดเก้าเม็ดเดียวไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกพรุ่งนี้ดูก่อนว่าเลขมันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเนาะแปดเก้านะงวดนี้ไปดูย้อนหลังได้ก่อนเลขจะออกบนเนี่ยผมบอกอาจารย์บอลว่าเจ็ดเก้ามาบนเนาะคือ อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยแค่วิ่งแปดก่อนนะครับ หนึ่งกุมภาซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีแปดนะครับเนาะว่าเดี๋ยวรอยืนยันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งวันนี้ขอไปทวนเลขก่อนถ้ามันออกเก้า เก้าเจ็ดเก้านะครับเก้าเจ็ดเก้าล่างอะไรนะหกหนึ่ง
ค่ะหกหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยแค่วิ่งแปดก่อนนะครับ หนึ่งกุมภาซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีแปดนะครับเนาะ
ซื้ออะไรเอ๊ะ
แสนของเลข ไม่ต้องลีลานะครับเนาะเมื่อคืนมีเจ้ามือใหญ่ส่งส่งคลิปมาบอกว่าเขาจะล้มเก้าอาจารย์น็อตไม่มีเก้าแน่นอนกับบางสำนักไลฟ์สดด่าเลยว่าบอมีเก้าแน่นอนมีเก้าไม่เหยียบนามันเดี๋ยวสิไปเหยียบเด้อบัตร นะครับเก้านี่ไม่ได้มีตัวเดียวนะมีสองตัวพี่น้องงวดก้อนก็สองตัวก้อนอะไรนี่ก็สองวันกี้ว่าก็อาจารย์บอลก็เลขออกว่าบอลหนึ่งอ่ะร่องรางแล้วเจ็ดเก้าจะไปบนเด้อน้องเด้อแต่ว่าขอให้คู่หลังผมบอกซะนี่ถ้าไปคู่หน้าอีกนี่โอ้ได้เงินเหมือนเดิมนะครับ โอ้นะครับมีเก้าหมดเลย ครับเก้าสองเปอร์เซ็นต์ก็พี่แอ้นะครับได้ข่าวว่าวิ่งเยอะนะครับ
ค่ะ
เออสามแสนนะผมยังเอาคลิปผมไปลงเพจอยู่เลยนะครับเนาะ โอ้ยโอ้ถือลอตเตอรี่โอ้โห มีคนเอียงถือป่ะ ถืออะไร เก้าหมื่นว้าวเก้าหมื่นไม่ได้ไม่ได้ บอลไอ้ทักได้อีกแล้วบอลได้ เล่าเล่นเป็น งวดก้อนถือห้าหมื่นสี่ นี่ละคนที่เห็นไอ้ปูเก้าหมื่น เราเราเราโชว์ไม่ได้เป็นข้างใน
เย้
อ๋อไม่ใช่เลยครับพี่
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่มาหาลูกน้องนี่แล้ว
โอ้
ดีใจกับพี่ทักษ์ด้วยนะคะ
นี่นี่ตัวนี้ให้ดู
ได้หลายเท่าไหร่
สามตัวตรงเก้าหมื่น
เก้าหมื่นบ่ โอ้ ได้แสนแสนกว่าบอกงวดนี้บอก
เฮ้ย เนี่ยคน นะครับ พี่ทักพี่ทัก ทุกคนพี่ทักแกงวดก่อนแกสามตัวตรงห้าสี่สี่ห้าหมื่นเราเห็นไอ้ปูนี่ครับแม่นเบิ้ลหละไม่แป้นไม่ติดไฟมือนี่นะพี่โอเล่ส่งไฟมาก็พี่ทักว่านี่เราถือเก้าหมื่นเป็นบุญของเราปูให้เห็นไปไผ่ไผ่ศรัทธาจึงได้อีหลี แสนกับอีกเก้าพันเออว่าอยู่ขึ้นหนึ่งออกมาเลยนะท้ายกิบ โอ้ ไม่พี่หมอ บอกแล้วว่าไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย
เดี๋ยวผมถูกแต่ขาดทุน
ขาดทุนเหรอผมยังไม่รู้ว่าผมถูกไหมนะครับผมไม่สนใจว่าถูกไม่ถูกว่าจะลูกศิษย์ถือนะมือนี่นะครับเนาะ
ดีใจด้วยนะคะโอ้พี่น้อง
เนี่ย เฮ็ดให้ปูอยู่ตลอดไฟกระติดให้ได้เก้าหมื่นได้ได้แสนบวกอีก
โอ้ยบุญธรรมถือเท่าใดเนาะบุญธรรม
นะครับเนาะมาเพียได้ยินไปเนาะ
จกลอตเตอรี่ออกมานะคะ
คุณนายน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วสิวลาออกซะวะ
ล้านกว่า แย่ล้านกว่า
ล้านกว่าพี่ล้านกว่า พี่ล้านกว่าครับทุกคนโอ้ยหันกล้องไปก่อน พี่แอนะครับ เอฟ ซี เมืองพลนะครับล้านกว่าครับพี่น้องแล้วพี่แอพูดก่อนเลยว่างวดนี้เล่นหนัก วิ่งก็สามแสนแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี เมืองพลนะครับแล้วก็พี่ทักครับพี่ทักงวดก่อนถูกสามตัวห้าหมื่นสี่งวดนี้ได้หลักแสนครับ
โอ
ถูกสามตัวตรงแล้วก็
้
อีกอ่าสี่พันห้าสองครั้งก็เลยเป็นแสนกว่าบาทนะครับนี่แหละสมแล้วที่ทำให้ปู่นะครับปู่ให้คนที่ศรัทธาครับพี่น้องเพราะว่านี่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเนาะเนี่ยแหละวันนี้แล้วก็คนลุ้นเยอะ
โอ้แตกครับแตก
เป็นได้ยังไงเอาสองงวดติดแล้วอาจารย์ไม่ได้ให้ได้เจ็ดเก้าสองแล้วไอ้เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยเราไปซื้อได้ยังไง แล้วเอาเก้าสองตัวไปซื้อเลยเนาะ
เจ็ดอีกแล้วอ่ะ
แต่วันนี้วันนี้อัพแล้วงวดก่อนซื้อห้าสิบบาทวันนี้ซื้อร้อยหนึ่ง นะครับเนาะโอ้ยเล่นหกกลับพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยเล่นสามกลับมาเลขหาม ไปโทรศัพท์ลวกนะครับ เป็นไหนบาทที่นี่เฮ้าเด็ขาดทุนขาดทุน ไม่เป็นไรอาจารย์นอตตี้ไม่รู้เลยว่าถูกหรือผิดนะครับผมมาดีถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้เก้าเจ็ดผมมีประมาณแปดสิบใบ
โอ
นะครับแล้วต้องดูว่าผมมีเก้าเจ็ดเก้าไหมเออเออผมมีกับว่าเป็นหยังครับพี่น้อง
้ <laughs>
แต่เมื่อยแห้งแห้งเดี๋ยวนี้
โอ้ยอาจารย์ไข่นะคะก็เลขออกจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชม ดีใจด้วย
โอ้ใส่หมวกเก้ามือเด้อบาทที่เนี่ย
นี่ยังอันนั้น
อันนี้สามตัวท้ายก็มานะครับ
ป้าตัวดวง
โอ้ถูกนะพี่น้องครับแล้วก็ ขอหันกล่องกลับมาก่อน
อย่าลืมนะแก่เสือ
สั่งมา
แก่เสือแลน
ผมบอกว่ายังไงหัวว่าเมื่อกี้ผมลงวนมาผมสิแก้เสือแลนเมื่อเฮี้ยนมาดิโอ้ย
รอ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 
เฮ้ย เดี๋ยวจะแก้เนี่ยเมียสีดา นะครับนะโอ้ย
สอบแห้งไม่ต้องหลาย
ก็บอกกูว่าซีคูให้ออกตัวใดก็ได้ได้กระยากได้เก้าสองกับเก้าหนึ่งแต่ว่าเก้าสองกับว่ายอมมาแต่ว่ายังเก้าหกกับเก้าเจ็ดก็อยู่ในชุดคือเก่านะครับก็ดีใจ เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งขันว่ากลับหัวก็จะเป็นเก้าหนึ่งเลยนะครับเนาะเออ ไอ้บอกยังหลักก้อนเลขออกอะนั่งเลยไอ้บ่ได้ว่าเก้าสองนี่หรอ
คุณแม่ถือว่าล่ะคุณแม่ถือว่า
เอ้ย ดีใจกับคนที่โชคดีด้วยนะคะ
บอก
ใคร
แปดเก้าเด้อ
โชคดีคอมเมนต์ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ฮะ อ่าหนึ่งกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับตอนนี้เราเดาๆว่าน่าจะเป็นแปดเก้าเก้าแปดนะครับเนาะน่าจะเดาเป็นสักตัวก่อนนะคิดว่าเม็ดเดียวน่าจะแปดเก้าครับ ครับพรุ่งนี้ค่อยเอาชุดเต็มแต่พรุ่งอ่า ชัวร์นะ อ่ะจับใส่เลขอาจารย์บอลแล้วนะครับเม็ดเดียวก็แปดเก้าเก้าแปดนะครับเนาะอ่า นะครับเนาะ โอ้เจ็บท้องพี่น้อง เจ็บท้องหลาย
สำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์ปล่อยแล้วนะคะ
อันเลยยังดอกพันออกเก้าสองผมเลยกว่านี้
<laughs> แปดเก้าเก้าแปดนะคะ
เก้าสองมีสองร้อยใบคุณโอ้ เก้าหนึ่งลางกับมีตั้งสองร้อยขึ้นกัน มาดึงเอาวันใดนี่ หกหนึ่งวันนี่แหม่ แต่ว่าเมื่อคืนไลฟ์สดอยู่เจ้ามืออยู่กรุงเทพโทรมาว่าเขาสร้างร่มอาจารย์น็อตบ่มีเก่าแน่นอนนะครับเอออยากหัวได้บาทเนี่ย
ดีใจกับคนที่โชคดีด้วยนะคะหก หกหนึ่งเก้า เจ็ดเก้าเจ็ด
โอ้เจ็บทองไว้
โอ้ยสันสันดีใจน้ำพี่พิทักษ์นะคะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
พี่พิทักษ์ก็โชคดีนะคะ
เบิกรถถังนะเบิกรถถังนะ ลอตเตอรี่นะครับตั้งแต่ พรุ่งนี้น่ะได้เป็นคนโบกรถแน่นอนบัตรที่นี่ น่าจะเอาว่าอยู่หรอคนมาเนี่ย
เอาเป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อพิทักษ์ได้เป็นแสนเลยน้องงวดนี้เนาะแสนกว่าสองแสนบ่
เพราะเจ็บท้องเลยมือนี่ เฮ้ย ไม่อยากว่าน้ำคนรวยเลย
ไอ้กลุ่มได้อยู่บ่
ล่าออกซะนะ
อ่ะ
เออ
ทำจังได้เท่าไหร่บุญธรรม
สองวันในเงินสองแสนเป็นออกอยู่เด้อ แห่บ่ครับเออเขาต้องมีแห่ตัวนี้
อ่านะคะท่านผู้ชมงวดนี้ตำหนักแตกอีกแล้วนะคะ
เอาก่อนเงา โอ้ ไอ้แห่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดมืออีกเทื่อนึงนะครับนะอยากได้ตรงกับวันไหน
งวดนี้นะคะก็ซื้ออะไรก็ได้นะคะ ให้มีแปดนะพี่น้อง
บอก ตรงเสาร์อาทิตย์ว่าสั่นหรือจังไหน ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันประชุมกันก่อนนะครับเนาะจะไม่แห่น้ำกันนะครับเนาะเลขตัวนี้ยังหลายสี่คู่หามตัดออกเขารูดเอารถนะครับเช่นว่านานี่แปดเนี่ยเขาแบบไล่เลยแปดแต่ว่ากันแน่ๆกันขึ้นว่าแปดเก้านะครับแปดเก้าแปดหกมูนี่เขาเพื่อไว้ก่อน โอ้ยกำลังขีดเจ็บทองไปเลยเวลาเรียกเขาเจ็บทองอีกแล้ว
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดนะคะสำหรับงวดต่อไปนะคะ
กอาจารย์ป่วยตั้งแต่ปีใหม่เท่าอยู่นี่ครับเมื่อคืนนี่ความดันเฮ้ยเฮ้ยจำความดันผมได้ไหมหนึ่งสี่เก้าทับเจ็ดเก้าไงไอ้เก้าเจ็ดไง
โอ
เฮ้ย
้
ผมโพสต์ลงเฟซด้วยนะครับ ผมโพสต์ลงเฟซด้วยผมเปิด ผมโพสต์ลงเฟซด้วย
นะคะนี่
เอาเอาแล้วเดี๋ยวจะว่ากี่ตัว
ความดันอยู่มันมีบนกับล่าง
โอ้ยเน็ตกากาครับพี่น้อง
เห็นไหม บางคนอาจจะมองข้าม
นี่ไงอ้าววันก่อนผมโพสต์ว่าอะไร
เฮ้ยจะมองไม่เห็น
ไม่มี
ความดันความดัน ความดัน
ความดัน
ผมอ่านไม่เห็น
<laughs>
ไปใส่กำลังสีอ่านหนึ่ง
ไม่ไม่มันเป็นฟิล์มกันเสือกเราต้องอ่านทีละคน
ว่าจะพักเพราะว่าร่างกายแย่ความดันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับเก้าเจ็ด
เดี๋ยวผมแคปรูปนี้ส่งลงกลุ่มให้นะครับผมโพสต์เฟซมือวานนี่ว่าตอนแรกว่าจะพักร่างกายแย่ความดันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับเก้าสิบเจ็ดเลยทีเดียวนะแต่ลูกศิษย์มาเยอะกำลังจะฝืนลงไปรับ
ว่าแล้วว่าความดันมันจะก็เป็นเลข
อัน ประกาศเด้อครับเด้อคนเบิ่งสองหมื่นเมื่อคืนมีสำนักต่างๆนะครับผมประกาศซื้อไปเลยบอกว่าจะเก้าอาจารย์น็อตให้เหยียบปากเดี๋ยวไปเหยียบเด้อเจ้าบอกให้เหยียบเนาะเก้ามาสองตัวเด้อพี่น้องนะครับถ้าจะให้หวยจริงๆอ่ะสำนักอื่นๆไม่ต้องมาแข่งกันครับเราทำเพื่อลูกศิษย์ให้ไป
เก้าเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชม
อย่ามาขิงกันนะครับเนาะอันนี้มันระดับประเทศ เนี่ย งวดนี้คุยได้พี่น้องเอองวดว่าเขาข่อยกับว่ากล้าคุยกัน
คุยได้คุยได้
นะ งวดหน้านะครับ หนึ่งกุมภาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด
ซื้ออะไรก็ได้นะคะให้มีแปดนะคะท่านผู้ชม
เอาเอา แปดนะ ก็ แปดนะครับแปดแล้วก็น่าจะเน้นไปเราผมขอเลขอาจารย์บอลมาหนึ่งตัวงวดเมื่อกี้ผมขอเจ็ดจากอาจารย์บอลผมก็เลยให้เจ็ดเก้ามาอาจารย์บอลบอกว่าเก้าผมก็เลยถามว่าชัวร์นะชัวร์ก็เลยเอาเป็นแปดเก้าเม็ดเดียวไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกพรุ่งนี้ดูก่อนว่าเลขมันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเนาะแปดเก้านะงวดนี้ไปดูย้อนหลังได้ก่อนเลขจะออกบนเนี่ยผมบอกอาจารย์บอลว่าเจ็ดเก้ามาบนเนาะคือหมอนี่ไม่อยากได้เจ็ดเก้านะผมก็เลยเออ เมื่อคืนก็ไล่สดนะครับคนดูย้อนหลังนี่เป็นล้านนะครับเนาะเออ เออแกล้งโบแดงข่อยเงียบแต่เนาะ
<laughs> อ่ะโบแดงไม่มาเต้นเหรอวันนี้
เออ
โบแดงหมดได้เป็นล้านไหมเหรอ
โบแดงได้เป็นล้านนะคะท่านผู้ชมแตกเป็นล้านนะคะ
โอ้เลขเก้าหนึ่งหลายบ่ เลขรถบ่เก้าหนึ่ง
ได้หมื่นหกว่ะ ค่ะ ดีใจด้วยค่ะ เอาไป
โอ้ยนะครับเพราะต้องเสียใจเบื้องหน้าอาจารย์รถอาจารย์กับเก้าหนึ่งกับเก้าสองหลายขึ้นกัน
พอทุนโอ้ได้เท่าไหร่
เหมือนกันเหมือนกันเก้าสองร้อยกว่าใบ
เออ เออเก้าสองผมสองร้อยพี่อ๋อเฮ้ยหาเอ้ย
อ่านะคะท่านผู้ชมนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์
ตากับว่าเป็นหยัง ปูไห่อยู่นะครับเนาะก็ดีใจที่เลขเขาอยู่นะครับกลับมาสองตัว
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดนะคะ
ผมดักเก้าเก้าไว้แล้วนะ
งวดวันที่
เห็นไหมเก้าก็ยังมาสองตัวนะครับ
สองตัวอีกแล้ว
ดีแล้วเด้อปูเด้อไว้ฮักเจ้าไหล
อ่ะวันนี้เรามาดูวิ่ง
บักขามหวานแล้วกับโบแดงเก้ามือ
งวดวันที่ งวดวันที่หนึ่งกุมภา
โบแดงอีกเก้าวัน
โบแดงเก้าวันบักขามหวานจักบ่นยังแน่ถอดเสื้อแลนก็ยังถอดยังคนเมื่อผุนแล้ว
พันธ์นี้เนาะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดนะคะ
แก้บนใน ผมไม่สิได้ไปเบิ่งหนังเก้ารอบวันนี้
ว่าเบิ้ง